ทำก,าก,าทก,กับอากาศที่อยู่ร้อนระอุสุกขยาวกับอากาศทีู่ร้อนมึนเป้าอ,อกเด็กเด็ุณหยิดและนอนไม่หลับหมดปัญหาได้ในหนึ่งเดียวครั้งแรกของโลกกรรมนกกรรมจากเยอรมันฟูกระบายอากาศสามมิติไม่เคยมีฟูกแบบนี้ที่ไหนมาก่อนฟูกจะรองรับตามส่วนโค้งต่างๆของร่างกายทําให้รู้สึกสบายด้วยคุณสมบัติของยางลาเท็กซ์ทำให้อากาศสามารถผ่านได้ทั้งด้านลลางและด้านข้างทั้งทั้งสอง ความสามารถในการระบายอากาศแบบสามมิติทั้งวันนี้รวมในหนึ่งเดียวร่างกายของเราจะถูกค้ำไว้ด้วยเส้นเส้นใหญ่1นึ่งล้านสแสนเส้นทําให้ร่างกายของเราไม่สัมผัสกับพื้นลมผ่านทุกที่บนล่างด้วยการระบายอากาศด,ด้านบนล่างและด้านข้างที่มีมากถึง6ด้านทําให้เหงื่อที่ไหลออกมาแห้งได้ในทันทีไม่ต้องกังวลเรื่องความเหนื่อยหนนะักหรือพื้นค้างแห่งนุ่มสบายทั้งวันเย็นสบายเรากลักบไ้นอนท่ามกลางลมเย็นหมดปัญหาทั้งเรื่องกลิ่นการซักแบคทีเรีย ด้วยส่วนประกอบที่ทําจากตะข่ายทาให้ไม่เก็บกักน้ําหากมีกินรือเหงื่อที่เคลื่อนดิ่วหบใสใเพียงแค่น้ำอ่องน้าสะอาดก็จะกลับมาเหมือนใหม่ทันทีที่มีรถขับผ่านก็ไม่กระดิกหากมีรอยเปื้อนก็ซับออกด้วยน้ำได้ทันทีเรื่องอนามัยต้องมาก่อนจากนั้นระสบัดและพึ้แดดก็จะกลับมาสะอาดเป็นอองอีกครั้งห้องนอนห้องรับแขกหรือห้องของเด็กๆด,ด้วยน้ำหนักที่เบาทําให้สามบ้านเคลื่อนย้ายไปใช้ในห้องต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนเพียงแค่กางฟูกก็สามารถเคลียรอากาศที่ร้อนเหมือนเตาอบให้กลายเป็นป่าเขาที่ลมพัดสบายได้ถ้าที่เผชิญกับอากาศร้อนก็สามารถนอนหลับเดี๋ยวรากับนอนอยู่ท่ามกลางลมเย็นเด็กๆทีเ่เ,เคยเหนื่นนะ่ะเไม่สบายตัวจนนอนไม่หลับก็สามารถหลับสบายได้โดยไม่ต้องกังวลเรื่องพื้นคันถ้าเหนื่อยก็หลับสบายได้โดยไม่ต้องกังวลถึงความเหนื่นน่ะไม่มีส่วนผสมของตะก,กัว่วโลหะนักสิ่ชนิิตครเมียมเม่ยมแคดเมี่ยมปลอดพูมิทำจากวัสดุปลอดภัย ไม่ต้องกังวลถึงนี้เด็กความสบายของลาเท็ก์รวมกับความสามารถในการระบายอากาศนวัตกรรมใหม่ของฟูู้ระบรายอากาศฟููระบรายอากาศสามมิติต้องวนเรื่องราคาหรือไม่จำเป็นต้องกัวงวลเลยราคาพิเศษทีมงานคิดว่าจะเป็นราคาของลาเท็กส์ฝุ่นระบรายอากาศแบบ3มิติขนาดซุปเปอร์ซิงเกิลพิเศษจะราคาห้า0บาทลดเหลือเพียง26 9 0ิบาท แถมฟรีผ้าปูที่นอนเนื้อนุ่มมูลค่า1,500บาทผมมาเลยตอนนี้ที่เบอร์02 314 0100ฝุกระบายอาการแบบ3มิติขนาดคึนไซส์พิเศษจะราคา6,000บาทลดเหลือเพียง2,990บาทแถมฟรีผ้าปูที่นอนเนื้อนุ่มมูลค่า1,500บาทผมมาเลยตอนนี้ที่เบอร์02 314 0100ไม่เคยมีฟูกแบบนี้ที่ไหนมาก่อนหากพบปัญหาตัวหน่อยนะรู้สึกสบายน้อยกว่าลาเท็กซ์สักดีน้ำไม่ได้รับประกันคืนสินค้าและคืนเงิน อย่าด้วยแรงเมีใจโทรหาเราสิครับรู้สึกแย่ใช่ไหมเวลาตัวเหน่อนะร้อนทั้งตัวอากาศผิวร้อนจนกันทนพลิกตัวไปมาต่อสู้กับความร้อนมาทําให้ปัญหานี้หมดไปกันเถอะนวัตกรรมใหม่จากเยอรมันฟูกระบายอากาศสามมิติข้อแรกความเหนนะโน no! เป็นฟูกรับอากาศเป็นฟูกระบอากาศครั้งแรกของโลกกับโครงสร้างระบายอากาศทั้งบนล่างและด้านข้างรวม6กด้าน ลงพัดผ่านช่องว่างระหว่างเส้นใยฟิลเมนต์น้ำไหลผ่านได้หมอกควันขนาดเล็กแม้แต่ลงไปยังทะลุผ่านได้หากมีเหงื่อไหลก็สามารถทําให้แห้งได้แม้จะนอนอยู่ทั้งคืนความกังวลเรื่องเหงื่อไหลโนเย็นสบายเราก็เปิดเครื่องปรับอากาศผมนอนไม่หลับเพราะเหงื่อออกนะครับได้นอนเป็นผ้านุ่มเย็นสบายตื่นมาผมก็รู้สึกสดชื่นชอบมากครับ ความสบายใจจากลาเท็กซ์และความสดชื่นราวกับก้อนเมฆเส้นใยฟิลามจนจำนวน1นล้านสี่แสนเซนรองรับตามส่วนโค้งของร่างกายทําให้รู้สึกสบายรองรับผินช่วงคอไหล่ ai, และเอวสบายราวกับได้นอนบนก้อนเมฆแม้จะพลิกตัวไปมาก็ไม่ขยับความยืดหยุ่นและความสามารถในการคืนรูปที่น่าตะลึงตอนกลางคืนถ้าสามีขยับตัวก็จะหลับหลับตื่นตื่นตลอดเลยค่ะคงจะเป็นเพราะฟูกหนากำลังดีแล้วก็นิ่มด้วยนะคะ พอตื่นนอนมาตอนเช้ารู้สึกสดชื่นมากเลยค่ะข้อสามฟูกอนไมยซักด้วยน้ําได้พอกกันทีกับฟูกที่ใช้ไปนานๆแล้วมีกลิ่นและลำบากใช่ไหมในการซักหากมีคราบสปปกปรกพี่แต่พรมด้วยน้ําก็สามารถซักให้สะอาดได้และเมื่อพึ่งแดดให้แห้งกอกลับมาสะอาดเอ็อ่องเหมือนใหม่เวลาอาหารหกเลอะหรือมีคราบไขรก็จะรู้สึกไม่ดีเลยค่ะแต่ฟูกนี้ทั้งเบาแล้วก็ไม่กักน้ำด้วยค่ะ ระบายอากาศดีแห้งก็ง่ายอนามัยดีชอบมากเลยค่ะเพียงกางออกพ่อที่เคยเหงื่อไหลครยย้อยก็สดชื่นไร้ความเหนื่นหนกผู้รักที่พลิกตัวไปมาจนนอนไม่หลับก็สบายใจเด็กๆที่มุดหูดจนนอนไม่หลับก็หลับสบายและก็นอนสบายไม่ต้องกังวลเรื่องพื้นแค้นของทารกน้อยของสมัยของลาบเทครวมกับความสามารถในการระบายอากาศนวัตกรรมใหม่ของฟูกระบายอากาศฟูกระบายอากาศสามมิติ ประบายอาการแบบ3มิติขนาดซุปเปอร์ซิงเกิลพิเศษจะราคา5,000บาทลดเหลือเพียง2,690บาท แถมฟรีผ้าปูทกรณ์เนื้อนุ่มมูลค่า1,500บาทโอนมาเลยตอนนี้ที่เบอร์0 2 3 1 4 0 1 0 0ามหึ่ระบายอากาศแบบ3มิติขนาดควีนไซส์พิเศษจะะากราคา6,000บาทลดเหลือเพียง2,990บาทแ <Time free. S 2> ถมฟรีผ้าปูทกรณ์เนื้อนุ่มมูลค่า1,500บาทโอนมาเลยตอนนี้ที่เบอร์0 2 3 1 4 0 1 0 0หากพบปัญหาตัวเนนะรู้สึกสบายน้อยกว่าลาเท็กซ์สักพินะ้ำไม่ได้รับประกันคืนสินค้าและคืนเงินค่าจ